ฉะนั้นอ่ะสมมุติผมอยากได้หกอ่ะ อันนี้คือหกอ่ะ หกหันออกไปทางนี้ หกหันออกไปทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดนี้ต้องออก หกหกห้าดูนะครับ เห็นไหมครับ หกหกห้าหรือเปล่าครับ
ครับสวัสดีครับผมรัฐมีใจนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงถ้วยไฮโลพูดถึงถ้วยวงเดือนถ้วยวงเดือนบางคนเขาเรียกถ้วยสารพัดนึกถ้วยนี้สามารถที่จะออกอะไรก็ได้ที่เราต้องการเพราะเขาถึงเรียกว่าถ้วยสารพัดนึกหรือถ้วยวงเดือนทำไมเขาต้องเรียกว่าถ้วยวงเดือนเพราะว่าเขาจะผังแม่เหล็กล้อมถ้วย ที่จะให้มันออกลูกอะไรก็ได้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับว่าถ้วยวงเดือนเป็นยังไงครับ
สมมติขึ้นสองสองหกอย่างนี้เราสามารถฟันเป็นสิบเอ็ดไฮโลได้หกสี่เอียวอ่ะ เห็นไหมครับ หกสี่เอียวพอขึ้นหกสี่เอียวปุ๊บเราก็ฟันได้ต่อ ไหมครับ พอขึ้นหกสี่เอียวปุ๊บเราฟันได้ต่อ อ่า พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ ฟันได้ต่อเลย เราฟันสมมติขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราฟันเป็นตองสองได้เลยครับ เห็นไหมครับ พอขึ้นตองสองปุ๊บฟันได้ต่ออีกครับจะฟันตัวไหนก็ได้ นะครับคือฟันได้รอบเลยอยากได้ตัวไหนเอาได้หมดเลยครับตอนนี้ เอาเอาเป็น เอา เอาเป็นสิบเอ็ดไฮโลอีกรอบหนึ่งครับผมอ่า สิบเอ็ดไฮโลอีกรอบหนึ่ง อ่าตัวนี้จะฟันเป็นสิบเอ็ดไฮโลอีกรอบหนึ่งครับผม เห็นไหมครับหกสี่เอียวสิบเอ็ดไฮโล พอขึ้นอย่างนี้อีกเราก็ฟันได้อีกครับฟันต่อได้เรื่อยๆเลยอ่ะเข้าใจง่ายคืองานสามเม็ดอ่ะทีนี้ผมจะฟันฟันหนึ่งเม็ดให้ดู ฟันหนึ่งเม็ดให้ดูเพื่อความเข้าใจครับผมอ่ะ สมมติขึ้นหน้าหก เราจะฟันได้รอบเลยไม่มีจุดนะครับคือรอบอย่างนี้ได้เลย อ่ะสมมติขึ้นหกผมฟันสองอ่ะฟันสองปุ๊บ ขึ้นสองปุ๊บ ผมก็อยากได้ตัวไหนผมฟันได้เลยนะครับ สี่สาม เอียวหกเงี้ย ผมฟันได้เลยผมอยากได้ตัวไหนผมฟันได้เลย ตัวนี้ผมอยากได้หกอ่ะผมก็ฟันเอาหกครับผม ขึ้นหกปุ๊บ ผมอยากได้สี่ผมก็ฟันสี่ นะครับ อยากได้สี่ก็ฟันสี่ได้เลย พอขึ้นสี่ปุ๊บ ผมก็ฟันได้อีกฟันต่อได้อีกครับผมเนี่ย ฟันสองได้อีก ขึ้นสองปุ๊บผมอยากได้เอี่ยวฟันเอี่ยวได้ต่อ เห็นไหมครับ ขึ้นเอี่ยวปุ๊บ ขึ้นเอี่ยวปุ๊บผมอยากได้อ่ะอยากได้ห้าผมฟันห้าได้ต่อ เห็นไหมครับ พอขึ้นห้าปุ๊บ ผมอยากได้สาม ฟันสามได้ต่อเห็นไหมครับ คือไม่มีจุดฟันสามตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ หรือสามตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ หรือสามข้างหลังก็ได้นะครับ ฟันได้เรื่อยๆพอขึ้นสามปุ๊บเราก็ฟันได้อีก ขึ้นสามปุ๊บฟันได้อีกเห็นไหมครับฟันสอง หรือขึ้นสามอย่างนี้เราฟันหกก็ได้เอ้ยเราฟันเอี่ยวก็ได้เห็นไหมครับ หรือขึ้นสามปุ๊บเราฟันห้าก็ได้ เห็นไหมครับพอขึ้นห้าปุ๊บ ฟันหกอ่า ขึ้นหกปุ๊บ ฟันสอง ฟันได้ฟันได้เรื่อยๆเลยนะครับเอาผมจะฟันให้ดูฟันเรื่อยๆเลย พอขึ้นสองปุ๊บ อ่ะผมฟันสี่ อ่ะ ขึ้นสี่ปุ๊บ ฟันต่อได้เลยครับ ฟันสองได้ต่อ สองปุ๊บเอี่ยวต่อเลยครับเห็นไหมครับคือไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องคืนขั้วตอนนี้ดีมาก
เห็นหรือยังครับ เห็นคลิปหรือยังครับ ถ้วยวงเดือนหรือถ้วยสารพัดนึกมันออกยังไง มันสามารถออกเป๋าก็ได้ สามารถให้ออกอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสองให้ดู ไปดูคลิปสองต่อเลยครับ
อ่ะเรามาดูวิธีการเล่นกัน แบบเต็มวิธีนะครับ รัศมีการตั้งคืออยู่บริเวณนี้นะครับผม ลูกล่อของเราคือลูกสองกับลูกห้านะครับผม อันนี้คือเม็ดงานสามเม็ดเลย ลูกสองกับลูกห้าคือลูกล่อ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราหันถือว่ารัศมีหันหน้าเข้าจุดคือจุดอยู่ตรงนี้ หันห้านะครับผม นี่ก็หันห้านะครับอ่า นี่ก็หันห้านะครับ คือเราจะหันห้าหมดเลย แล้วเขย่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือนะครับว่าจะออกเป็นตองหรือออกเป็นคู่นะครับแต่ออกแน่นอนครับดูครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เอง นี่ได้แล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมเขย่าเบาไปหน่อยลูกนี้เลยไม่นั่นเลยอ่ะเรามาดูนะครับผมว่าและทีนี้สมมุติผมอยากได้แต้มอื่นบ้างจะทำยังไงดีอ่ะอันนี้ยังมีห้าอยู่นะถ้าเราเขย่าลูกก็จะพลิกอย่างนี้ อ่ะนี้ไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้านี้ผมอยากได้แต้มอะไร ในกรณีถ้าห้าตั้งอย่างนี้ เวลาเขย่าแล้วลูกจะล้มเข้าหาจุดอย่างนี้ เห็นไหมครับ ลูกจะล้มเข้าหาจุดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติผมอยากได้หกอ่ะอันนี้คือหกอ่ะ หกหันออกไปทางนี้ หกหันออกไปทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดนี้ต้องออก หกหกห้าดูนะครับ น่าเห็นไหมแค่นี้เราสามารถ พูดง่ายเหมือนล็อกแต้มเลยครับตามที่เราใจคิดเลย อ่ะเปิดนี้ผมอยากได้อะไรบ้างวะอ่ะผมอยากเล่นเล่นห้าเม็ดหนึ่งอ่ะหันห้าเข้าจุดหันห้าเข้าจุดนะ ในเมื่อขึ้นห้าแล้วใช่ไหมอ่ะห้าห้าสามแล้วกันอ่ะอันนี้ห้าสามนะเพราะอะไรไหมเพราะเวลาเขย่าลูกจะล้มมาทางนี้ อ่ะอันนี้ห้านี้สามนะครับ แล้วก็อันนี้เอาอะไรดี อ่ะห้าห้าสามแล้วกันอ่ะนี้ห้านะครับ เราเขย่าปุ๊บจะขึ้นห้าห้าสามเลย ดูนะครับ ขึ้นอยู่น้ำหนักมือนะครับแต่ออกแน่นอนสองเม็ดเนี่ยแต่สามเม็ดก็ออกได้ฝึกฝนนิดหน่อยครับ เห็นไหมครับห้าห้าสามหรือเปล่าครับ
เป็นไงบ้างเห็นคลิปทั้งสองคลิปแล้วท่านคิดว่ายังไงบ้าง นี่คือถ้วยวงเดือนหรือถ้วยสารพัดนึกที่เขาจะเอามาเขย่ากินเรา เพราะว่าวงการพนันมันช่างน่ากลัวจริงๆ มันมีกลโกงทุกรูปแบบ ถ้าเราตามไม่ทัน เราก็จะโดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัว ผมว่าเลิกดีกว่าครับการพนันมันไม่ดี เพราะว่ามันมีแต่กลโกงกันทั้งนั้นเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ